ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่น ฟีฟาย กันนะคะ เอาเป็นอัน ซีจัดอันดับแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลย ไปดูกันว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้นะ เปลี่ยนตัวละครแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ เราก็ได้เป็น นี่นะคะ เราก็จะซื้อเป็นปืนนี้นะ โอเค เริ่มเลย ที่อยากสังเกตว่า airdrop น่าจะลงแถวๆตรงนี้ เราจะอ้อมไปฝั่งนี้ก่อนนะเราจะวิ่งอ้อมไปฝั่งนี้เนาะ นี่ เราจะไม่วิ่งไปฝั่งนู้น นะคะ เราเห็นตัวฝั่งศัตรูเนี่ย เขาเล่นอ้อมหลังของตัวฝั่งเรานะ เขาเล่นอ้อมหลังเนาะ อุ้ยดีไม่ตาย โอ้โหสองตัวใครจะไปรอดอ่ะ โดนไป20 200-20เหลือ100เหลือ198เหลือ180อุ้ยเพื่อนเก่งเกินโดนหัวด้วย ตึงเกินปุยมุ้ย เขาตึงมาก เราจะมา เราต้องชื่อ ต้องชนะแน่นอน อันดับแรกเราก็จะเอาเป็นปืนนี่ดีกว่า นี่ปืนเราสกินปืนด้วยนะ เรารับเติม เราไม่รับเติม เราไม่รับเติมอะไรเลยนะ นี่นะ เราเป็น นี่คือ ปืนของเรา สำหรับคนที่ว่า อันนี้ตอนนี้เราจะเล่นเป็นสายแคมนะ สายแคมก็คือสายซุ่มนั่นเอง สายซุ่มหมายถึงสายที่ใช้แต่ scope ในการเล่นนะ ใช้ scope ในการเล่นอย่างเดียวเนาะ แล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านหลังนี้ แล้วก็ฟัก อุ้ยเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็วิ่งอ้อมขึ้นไปข้างบนเนาะ อุ้ยเราโดนยิงด้วย เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนนะ นู่นเราเห็นแล้วเขาอยู่ตรงนู้น โอ้ย เพื่อนชุบเราหน่อย ชุบเรา ก็จะคานไปหาเพื่อนดีกว่า เราไป แล้วก็ค่อยๆคานไป คานไปเรื่อยๆคานไป คานไปหาเพื่อนนะ ไม่ทันแน่เลยเราคิดว่า เรียบร้อย ก็มาดูเพื่อนคนนี้คนเก่งของเรา เพื่อนเก่งมาก แล้วก็จะไปดูเพื่อนคนอื่นกัน เพื่อนอีกคนอยู่ตรงนี้ เพื่อน โอ้ เราจะมาดูทั้งสองคนนะ ไม่โดนเพื่อน
Double kill.
เราเก่งมากเลย ถ้ามีการซ้ำศพของเพื่อนเราเนี่ย เราขออภัยด้วยนะ เราไม่ได้จะหวังอะไรของเพื่อนนะ เราเล่นในโทรศัพท์นะ เราไม่ได้เล่นในคอมเพราะเราไม่มีคอม เรายังไม่ค่อยมีคอม ยังไม่มีงบมากเท่าไหร่นะ ถ้ามีงบมากเดี๋ยวเราจะซื้อ เราจะเล่นในโทรศัพท์เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเราจะมีกำลังใจ ของ FC ของเราไงคะ เมื่อเรายิงอยู่ตรงนั้นเราต้องไปดูเพื่อน เราเห็นตัวแล้ว โอ้ยยิงไม่คมนะเพราะว่า เราขอโทษที่เรายิงไม่คมนะ เพื่อนเราอยู่แถวๆเรานั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้ช่วยเพราะว่ามันชุบไม่ได้ มันอาจจะช่วยไม่ได้จริงๆนะ นะคะ มาดูว่าแต่ละคนนะคะ แต่เจอ เหมือนเพื่อนตัวหนึ่งจะเจอคนนะคะ สวยเพื่อนสุดยอด
Double kill. Double kill.
โอ้สู้ๆนะ ยิงมันเพื่อน เพื่อนตรงนี้
Triple kill.
เกินไป เพื่อนเก่งมาก ตอนนี้เพื่อนแบกรัวๆครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราซื้อนี้ โดนิโอนะ ตามเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เขาเก่งเราก็เลยจะตามเขา เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตามเพื่อนเขา เราอุ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลย เดี๋ยวให้เพื่อนเขาดีกว่า ย่อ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  ไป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  ว่าจะเป็นเสือพุ่มเหมือนเดิม
First blood. Double kill.
คนเก็บให้รีบจัง เย้ชนะแล้ว สำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย